سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ที่ให้ชีวิตเรา ผู้ที่ให้ริสกีกับเรา ผู้ที่ให้เนียมัตกับพวกเราอย่างมากมาย โดยเนียมัตต่างๆนั้น ไม่สามารถที่จะคิดคำนวณออกมาได้เป็นทรัพย์สินและราคาคุณค่าของมัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ คือการยืนหยัดอยู่ในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่มุสลิมทุกคนนั้น จะต้องมีจุดยืนแห่งความเป็นอิสลามที่แท้จริง และจุดยืนแห่งความเป็นอิสลามที่แท้จริง นั่นก็คือยืนอยู่บนกิตาบุลลอฮ์ ยืนอยู่บนดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราทุกคนศรัทธาในบรรดาคัมภีร์ ที่ถูกประทานลงมา นั่นหมายถึงวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาให้กับบรรดารอซูล และหนึ่งในคัมภีร์นั้น ก็คืออัลกุรอาน ซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มายกเลิก คัมภีร์เล่มก่อนๆทั้งหมด ซึ่งคัมภีร์ก่อนหน้า ก็คือคัมภีร์อัซซาบูต ที่ประทานลงมาให้กับกลุ่มชนของนบีดาวุด อะลัยฮิสสลาม คัมภีร์เตารอต คัมภีร์อินญีล ที่ลงมาให้กับบรรดานบีมูซาและอีซาอะลัยฮิมัสสลาม ซึ่งในสามคัมภีร์ที่ถูกกล่าวมานี้ นะฮนุอีมานุนบิฮิ เรานั้นศรัทธา เรานั้นเชื่อมั่นว่ามันคือคัมภีร์จากฟากฟ้า ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่คัมภีร์ ที่มนุษย์กล่าวอ้างและเขียนขึ้นมาและถูกเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแปลงอีก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ คัมภีร์เล่มสุดท้ายนั่นก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ที่มา พร้อมกับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คัมภีร์ที่ถูกประทานมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะให้ท่านนั้นได้ประกาศจุดยืนของความเป็นมุสลิม ที่จะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์ อีหม่านต่อมลาอิกะฮ์ อีหม่านต่อบรรดารอซูลที่ถูกส่งมาทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนอุมมะห์ของท่านให้ไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว นอกเหนือจากคัมภีร์ ที่ได้กล่าวไว้ถึงสิ่งที่เรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์พระเจ้าเพียงองค์เดียวแล้ว ในคัมภีร์นั้นยังได้บอกถึงบทบัญญัติที่เราเรียกกันว่าหลักชะรีอะห์ หลักศาสนบัญญัติ ที่มุสลิมทุกคนจะต้องดำเนินอยู่บนแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางไว้ ซึ่งเป็นแนวทางที่เที่ยงตรง เป็นแนวทางที่เราต่างก็ขอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรง วันนี้ เรามีแนวทางที่เที่ยงตรง แต่เรากลับเลือกแนวทางอื่นที่ไม่ใช่แนวทางที่เที่ยงตรง เรียกว่าแนวทางที่ดอล แนวทางที่หลง แนวทางที่ไม่ใช่แนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง เพราะฉะนั้น นอกเหนือจากจุดยืนของมุสลิม ที่เรานั้นจะต้องยืนอยู่บนกิตาบุลลอฮ์แล้ว จุดยืนประการที่สองนั่นก็คือยึดมั่นในสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คู่กัน เพราะคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หมายถึงเรานั้นจะต้องยืนอยู่บนจุดยืนแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ที่เราปฏิญาณนั่นคือจุดยืนที่เราพร้อมในการที่จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ซึ่งมีความหมายว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์ เราต้องยึดมันไว้ให้แน่น ยืนอยู่บนสองสิ่งนี้ให้มั่น เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบุคคลที่ยืนอยู่บนแนวทางที่เที่ยงตรง ประการต่อมา สิ่งที่เราจะต้องยึดมั่น นั่นก็คือเดินตามรอยบรรพชนชาวซะลาฟุสซอละห์ นั่นคือซอฮาบะห์ของท่านรอซูล นั่นคือท่านอบูบักรอัสซิดดีก รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นั่นคือท่านอุมัรอิบนุคอตตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นั่นคือท่านอุสมาน บินอัฟฟาน นั่นคือท่านอาลีบินอบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา พี่น้องครับ ทำไมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกำชับให้เราดำเนินรอยตามพวกเขาเหล่านั้น เพราะรอย ทางเดินของพวกเขา ถูกรับรอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ กลุ่มคนเหล่านี้คือชาวสวรรค์ครับพี่น้อง กลุ่มชนเหล่านี้คือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเขาไว้ ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน บุคคลเหล่านี้รายชื่อเขาถูกบันทึกไว้ในหะดีษที่ซอฮีห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเรา ดำเนินรอยตามใครครับในขณะนี้ เราตามผู้ที่ไม่ได้เอากุรอาน เราตามผู้ที่ไม่ได้เอาหะดีษ หรือว่าเราตามบุคคลที่เขานั้นดำเนินรอยตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดาซอฮาบะห์ยังมีอีกหลายท่านครับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรอง กลุ่มคนเหล่านี้แหละพวกเขาคือผู้นำของเรา ผู้ที่จะนำเราสู่แนวทางที่เที่ยงตรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่มีทางอื่นอีกแล้ว และเมื่อเราแสวงหาทางอื่นนั่นคือแนวทางที่จะทำให้เรานั้นหลงผิดและออกไปจากแนวทางที่ถูกต้อง ประการต่อมา เราจะต้องมีจุดยืน ในข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้น ทุกๆข้อขัดแย้ง จะต้องกลับไปหากุรอาน ทุกๆข้อขัดแย้งจะต้องกลับไปหาหะดีษที่ถูกต้องของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทุกๆข้อขัดแย้งจะต้องกลับไปหา เราะยุลอุลามะ ความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการที่ถูกรับรอง เพราะนักวิชาการจะมีอยู่สองประเภท นักวิชาการที่นำความรู้ที่ถูกต้องกับนักวิชาการที่นำความรู้ที่หลงผิด ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่ในกลุ่มชนของนักวิชาการ ที่เราเลือก แล้วก็เรียนรู้จากเขาเหล่านั้น ว่าบุคคลเหล่านี้นำสิ่งที่ถูกต้องมาเผยแพร่ให้กับพวกเรา มาสอนเรา มาตักเตือนเรา มาเรียกร้องเราไปสู่ความดี มาห้ามปรามเราให้ไปยุ่งกับสิ่งที่เป็นความชั่ว บรรดานักวิชาการผู้รู้เหล่านี้แหละ จะนำพาเราไปสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และไม่หลงออกจากแนวทางที่พระองค์ได้วางไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ นอกจากข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ที่เรานั้นจะต้องเลือกดูว่าเราจะตามบุคคลใด สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง เราจะต้องออกห่างจากฟิตนะห์ ฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นเป็นสัญญาณแห่งวันกิยามะห์ ฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้ว่า ความขัดแย้งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ มันได้เกิดขึ้นแล้ว และไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บรรดามุนาฟิกีน สมคบคิดกับยะฮูดี เพื่อที่จะ แลกชีวิตของเขา กับความอยู่รอดในดุนยา พวกเขาทั้งหลายยืนยันว่าจะเชื่อฟังและปฏิบัติตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และพวกเขาก็ฉีกสัญญานั้นทิ้งด้วยกับการฝ่าฝืนคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในหลายๆบทเรียนในหน้าประวัติศาสตร์ มุสลิม ใช้ชีวิตอยู่กับคนกลุ่มนี้มายาวนาน ตั้งแต่ยุคที่สมัย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากมหานครมักกะฮ์ หนีจากการให้ร้ายต่างๆนานา จากกุฟฟาร์มุชริกีนมักกะฮ์ ผู้ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกร้องพวกเขา แต่พวกเขาก็ปฏิเสธ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีบัญชาให้เขานั้นอพยพให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพออกมาจากจุดนั้น เพื่อที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับอิสลาม เมื่อมาถึงมะดีนะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสามารถที่จะตั้งรัฐอิสลามได้ณมะดีนะห์ อัลมุนาวะเราะห์หรือมะดีนะตุชชะรีฟ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตอยู่กับพวกมุนาฟิก ผู้ที่กลับกรอก ผู้ที่ต่อหน้านั้นเชื่อและยอมรับในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท้ายที่สุด พวกเขาก็ฝ่าฝืน จนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ยอม ที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่บนแผ่นดิน ที่เป็นแผ่นดินของอันอิสลาม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสู้รบกับคนกลุ่มนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นศึกภายในทั้งสิ้น เพราะพวกมุนาฟิกีนไม่ได้เปิดเผยตัวตนของเขา ว่าเขานั้นเป็นศัตรูอย่างเปิดเผยของมุสลิม เป็นศัตรูอย่างเปิดเผยของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แตกต่างกับพวกกุฟฟาร์มุชริกีนที่ยกทัพมาเพื่อที่จะโจมตีและฆ่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาเหล่านั้นเปิดเผยตัวตน พวกเขาเหล่านั้นมีจำนวนที่แน่นอน มีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าเผ่า แต่มุชริกีนกับยะฮูดีที่แฝงอยู่ที่มะดีนะห์ พวกเขาเหล่านั้นยอมที่จะให้การช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในช่วงแรก แต่พอเกิดความอ่อนแอ พวกเขาก็กลับไปเข้าข้างกุฟฟาร์มุชริกีน นี่คือคุณลักษณะ ของมุชริกีนและยะฮูดีในยุคสมัยนั้น พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนต่างๆที่ถูกหยิบยกมา มีกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในสุเราะห์อัตเตาบะห์ ในสุเราะห์อัลมุนาฟิกีนในสุเราะห์อัลมุมินีนในสุเราะตุลอะฮซาบ และสุเราะห์อื่นๆอีกที่บรรยายถึงคุณลักษณะของคนกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกเลยครับ ว่าช่วงเวลานี้เรากำลังยืนอยู่ท่ามกลางคนกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน และคนกลุ่มนี้ก็มีความเข้มแข็ง ที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกรอะไรกับเขาได้ แต่หนทางแห่งชัยชนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือของฝ่ายมุสลิมนั่นก็คืออัสซอบรู นั่นคือความอดทนครับ ความอดทนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาที่แท้จริงที่เขายืนหยัดอยู่บนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับชัยชนะเหนือบรรดายะฮูดีและบรรดา ผู้ที่ กลับกรอก พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังประสบ คือดำรัสแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่บอกกับพวกเราว่า วัตตะกูฟิตนะตัน พวกท่านทั้งหลาย จงกลัวการเกิดขึ้นของฟิตนะห์ เราไม่ปฏิเสธครับ ว่ามุสลิมนั้นจะต้องถูกทดสอบ และตอนนี้ เราก็กำลังถูกทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งฟิตนะห์นี้ มันดูเหมือนว่า เรานั้นจะเป็นผู้ที่ถูกทดสอบ ที่มีชัยเหนือกว่าชาว มุนาฟิกีนและยะฮูดี ถ้าหากว่า เรานั้นได้ดำเนินรอยตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ได้บอก ฟิตนะห์ที่ยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้น ลาตุซีบันนัลลซีนะซอลามูมินกุม คอสะ มันไม่ได้เกิดขึ้นกับกลุ่มชนที่เขานั้นซอเลม กับพวกเราหรือว่าเราถูกซอเลมจากพวกเขา ซึ่งการอาธรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าหากเราลองมาแยกแยะดูกัน ว่าวันนี้เนี่ยเราถูกซอเลมอย่างไรบ้างเนี่ย เยอะครับ เราอาธรรมต่อตัวเราเอง นั่นคือเราปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้สำคัญอย่างยิ่ง เราอาธรรมต่อตัวเองด้วยการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺสร้างเรามาให้เรานั้นเป็นมุสลิมผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮฺ แต่เรากลับปฏิเสธ ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการขอในสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหนล่ะครับ ความเป็นพระเจ้าที่เราได้มอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว เรากำลังซอเลมกับตัวของเราเองด้วยกับการนำสิ่งที่ไม่ใช่ชะรีอะห์อิสลามียะห์มายึดถือและปฏิบัติ จนกระทั่งกลายเป็นที่ยอมรับ ทั้งๆที่เรามีชะรีอะห์ ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เรากลับไม่ control ตัวเราเอง กลับปล่อยให้สิ่งอื่นที่มันแพร่กระจายอยู่ในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านของเรา ให้ความชั่วนั้นเข้ามา โดยเป็นเรื่องปกติธรรมดา ทั้งๆที่ชะรีอะห์ห้ามไว้อย่างชัดเจน แต่กฎหมายบ้านเมืองบอกว่า มันสามารถที่จะกระทำได้ เราเลือกในการที่จะเลือก เอากฎหมายบ้านเมืองมากกว่าเลือกกฎหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือการทดสอบครับ และเวลาที่พระองค์ทดสอบพระองค์จะไม่ทดสอบคนที่เขาปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลเพียงอย่างเดียว แต่พระองค์จะทดสอบทั้งหมด ใครที่อยู่ร่วมกันในสังคมไม่ว่าคนนั้นเขาจะปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลหรือไม่ปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลเขาจะต้องถูกทดสอบหมด วะละมูอันนัลลอฮ์ชะดีดุลอิกอบจงรู้ไว้เถิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือผู้ที่มีการลงโทษที่รุนแรงอย่างยิ่ง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ทุกวันนี้เราเจ็บปวดครับ ทุกวันนี้เราจะออกไปไหนมาไหนถ้าหากว่าเรามีสัญลักษณ์แห่งความเป็นอิสลามเราจะต้องถูกตาหน้า ว่าเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนที่ก่อความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในสังคมเป็นคนก่อการร้ายเป็นคนที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเป็นคนที่ทำให้ผู้ที่บริสุทธิ์นั้นต้องมาเสียชีวิต พี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าเราจะบอกกับพวกเขาว่าเรานั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มชนเหล่านั้นเลยเนี่ยเขาไม่เชื่อครับ เพราะทุกวันนี้สังคมส่วนใหญ่พิจารณาจากสิ่งที่เขาเห็น แต่สิ่งที่เขาไม่เห็นเนี่ยเขาไม่พิจารณาเขาไม่มองหรอกครับ เพราะฉะนั้น วิธีการในการที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้มันถูกต้องคือหันกลับมายึดกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดูแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทำไว้เป็นแบบอย่าง ในเรื่องของ การปกป้องตัวเราเองและคนที่อยู่ในครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู กูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ พวกท่านทั้งหลายจงปกป้องตัวของพวกท่านเอง การที่พี่น้องปกป้องตัวของพวกท่านเองพี่น้องปกป้องจากอะไรครับ พี่น้องต้องปกป้องจากชิริก พี่น้องต้องปกป้องจากการปฏิเสธ พี่น้องต้องปกป้องจากการทำในสิ่งที่เป็นบาปใหญ่พี่น้องจะต้องปกป้องตัวพี่น้องเองให้อย่าไปยุ่งในเรื่องของบาปเล็ก สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด เป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวของเรานั้นเป็นบุคคลที่เราปกป้องตัวของเราเองตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเมื่อเราปกป้องตัวเราเองได้เราก็ปกป้องคนในครอบครัวของเรา นั่นคือสังคมครับ สังคมของครอบครัว สังคมที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆที่สุด พี่น้องรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งของท่าน และพวกเราก็ท่องจำมันได้อย่างดีเพราะได้ยินกันบ่อยครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันรออามินกุมมุงกะรอน ใครที่เขานั้นเห็นความชั่วหนึ่งความชั่วใดเกิดขึ้น สิ่งที่เป็นความชั่วสิ่งที่เป็นมุงกัร เราถูกสั่งใช้ให้ สั่งห้ามกันในเรื่องของความไม่ดี ห้ามปรามกันในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี สั่งใช้กันในเรื่องของความการปฏิบัติดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครเห็น สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในสังคมของเราฟันยูกอยเยรฮุบิยะดิฮี เขาจงยับยั้งมันด้วยกับมือของเขา ด้วยกับมือของเขาหมายถึงอำนาจที่เขามีอยู่ ไม่ใช่อำนาจที่เขาไม่มี เขาไม่ได้เป็น ผู้ปกครองเมือง เขาไม่ได้เป็นผู้ที่ปกครองประเทศเขาไม่มีอำนาจครับ คนที่ไม่มีอำนาจไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เพราะเขาไม่มีอำนาจ แต่สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรายับยั้ง ด้วยกับมือของเขาหมายถึงส่วนใดก็แล้วแต่ที่เขามีอำนาจเขาจะต้องใช้ส่วนนั้นแหละยับยั้ง อำนาจในบ้านของเราไม่มีใครมายุ่งกับเราครับ เรามีอำนาจที่จะสั่งใช้คนในครอบครัวเราแม้กระทั่งตัวเราเอง ในการทำความดี อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาด บริจาค ถือศีลอด คนในบ้านเราเราสั่ง เราตีได้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฟัดริบูฮุนนะ จงตี สอนให้ละหมาดสอนลูกของเราให้ละหมาดถ้าลูกไม่ละหมาด เจ็ดขวบเนี่ย เริ่มหัดเริ่มฝึกเริ่มส่งเข้าค่ายเริ่มเรียนกุรอานเริ่มอ่านอัลกุรอานเพราะกุรอานจำเป็นที่เรานั้นจะต้องนำไปอ่านในกุรอาน พออายุสิบขวบต้องตี ถ้าไม่ละหมาดต้องตีต้องมีโทษ เพราะละหมาดคืออิบาดะห์เดียวที่จะทำให้เขารอดทั้งในดุนยาและก็อาคิเราะห์รอดในหลุมฝังศพ กลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกถามเป็นประการแรกละหมาด ละหมาดคือเสาหลักของศาสนา ไม่มีใครสร้างตึกสูงใหญ่หรือว่าบ้านหลังเล็กๆโดยที่ไม่มีเสาไม่มี สร้างได้ครับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็พัง เพราะละหมาดคือเสาหลักของศาสนา ก่อนที่เราจะญิฮาด ก่อนที่เราจะต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต่อสู้กับอารมณ์ของเราก่อนหรือยัง เราทำในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกไว้หรือยัง ท่านนบีบอกว่าถ้ามีอำนาจทำไปเลย ให้แยกที่นอน ระหว่างลูกหลานของเราพอโตแล้วต้องแยกผู้หญิงผู้ชาย ต้องทำให้เกิดความชัดเจน ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คือวิถีของอิสลาม ไม่ต้องรอให้ใครมาแยก และฟิตนะห์มันก็จะไม่เกิดเพราะเราเริ่มจากที่บ้านของเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่ออีกฟะอิลลัมยัสตะติอฟะบิลิซานิฮี พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับถ้าหากว่าไม่มีความสามารถด้วยกับพลังอำนาจที่มีอยู่ในมือของเรา ด้วยลิ้นของเราครับ ด้วยการตักเตือนของเรา ด้วยการเรียนรู้อิสลามครับผ่านผู้รู้ที่ได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้รู้ที่เขายืนหยัดอยู่บนแนวทางที่เรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺและรอซูล เราเรียนรู้ได้ครับ ด้วยกับลิ้นของผู้นำเราปฏิบัติได้ครับตามสิ่งที่พวกเขานั้นได้ บอกให้เรานั้นปฏิบัติตาม เพราะเขานำสิ่งที่ถูกต้องมาบอกกับเรา นำสิ่งที่เป็นฮัก ที่เราเรียกร้องกันอยู่เนี่ยเราเรียกร้องฮักเราเรียกร้องสัจธรรมไหนล่ะคนดี ถูกลงโทษคนชั่วลอยนวลเราเรียกร้องกัน แต่สิ่งที่เป็นฮักที่แท้จริงที่เราจะต้องมอบให้กับอัลลอฮ์และรอซูลเราไม่เคยให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เลย ไหนล่ะครับฮักที่เราเรียกร้องกัน ถ้าเรามีความสามารถให้ตักเตือน ถ้าเรามีความสามารถให้เราบอก ถ้าเรามีความสามารถ ให้เราใช้แนวทางที่ถูกต้อง ชี้นำเชิญชวนพวกเขาเหล่านั้น และนี่คือแนวทางที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้กับเราฟะอิลลัมยัสตะติฟะบิกอลบิฮี และถ้าหากว่าเรายังไม่มีความสามารถอีก เราต้องใช้หัวใจของเรา การใช้หัวใจของเราคือการออกห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่ว สิ่งที่ไม่ใช่อิสลาม เราจะต้องไม่ยอมรับ เราจะต้องไม่สนับสนุนเราจะต้องไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขานั้นเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความหายนะ เราจะต้องออกห่างเราจะต้อง ขอดุอาให้เขานั้นได้รับทางนำที่ถูกต้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้มันบ่งชี้ถึงอีหม่านของคนคนนั้น คนที่พยายามจะเปลี่ยนแปลง คนที่ไม่มีอำนาจ คนที่เขา วันหนึ่งเขาจะต้อง ขอดุอา จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ปล่อยให้ผู้ที่ถูกซอเลมนั้นได้ ไม่ได้รับความช่วยเหลือ ผู้ที่ถูกซอเลมจะต้องได้รับความช่วยเหลือด้วยกับพลังและอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราไม่เชื่อในสิ่งนี้แสดงว่าเราปฏิเสธในความสามารถที่เรานั้นจะต้องมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงทรงช่วยเหลือเราถ้าหากว่าเราอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือเราถ้าหากว่าเราช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.